ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่ช่อง Just Jay กับเกม Black Clover Rise of Wizard King นะคะหรือว่าเกม Black Clover Mobile กันเองค่ะ วันนี้นะคะก็มากับคอนเทนต์สนุกๆนะคะ พอดีสองสามวันก่อนที่แล้วนะคะ ก็คือเจนั่งดู YouTube ใช่ไหมแล้วก็มีคลิปหนึ่งนะคะเด้งขึ้น feed เจเนาะเป็นคลิปแบบว่าทัวร์นาเมนต์นะคะของทางญี่ปุ่นอยู่ๆมันก็recommend ขึ้นมาเฉยเลยนะคะสงสัยเราดูทัวร์แบบเกาหลีบ่อยนะคะเขา recommend ขึ้นมาเจก็เลยนั่งดูจนจบนะคะ ปรากฏว่าในรอบสุดท้ายนะคะของการแข่งขันมันมีคนคนนึงนะคะใช้ทีมที่โคตรกวนนะคะในการลงแข่งรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งเขาเอาทีมแท้งล้วนนะคะ ลงไปแข่งนั่นเองเนาะมันก็ค่อนข้างตลกดีนะคะ เดี๋ยวเจจะเปิดช็อตที่แข่งให้ดูด้วยนะ วันนี้นะคะก็เลยได้ไอเดียว่าเดี๋ยวมาทำทีมแท้งล้วนดีกว่าเอาไปลง พี วี พี นะคะว่ามันจะตลกแค่ไหนนะ คือตอนที่เจดูคลิปของ Official ที่เขาเป็นทัวร์นาเมนต์คือแบบแม่งตลกเว้ยแบบ คือแม่งมีแต่แท้งอะทุกคนแล้วแอสตาตัวเดียวนะคะที่เป็นเหมือน damage เนาะแต่ว่าเจน่าจะไม่ก๊อปทีมเขาแหละเจน่าจะคิดทีมของตัวเองนะคะแล้วก็เอามาลองเล่นดูรวมถึงนะคะ มีคนดูนะคะน่าจะคุณมิกกี้ใช่ไหมเขาก็บอกมาว่านะคะแบบลองทำทีมแท้งปลอมหน่อยอาสตาเมเลลาเดสฟูเวตแล้วก็วิลเลียมนะคะน่าสนใจเนาะเดี๋ยวลองเอาทีมของคุณมิกกี้นะคะมาผสมกับทีมของเจนะคะแล้วก็มาผสมกับทีมที่แบบเอาไปลงแข่งนะคะดูว่าจะฮาแค่ไหนนะเออคลิปนี้คือเอาฮาล้วนๆเลยนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆน่าจะสงสัยว่าทีมแทงล้วนมันจะเล่นยังไงมันจะไปลงแข่งยังไงนะคะเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะก็ไปดูกันเลย
Richman Shop No หนึ่งเรื่องการเติมเกมเปิดให้เติมแล้ววันนี้กับเกม Black Clover Mobile เติมง่ายในราคาแสนถูกสุดคุ้มยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ เติมก่อนค่อยจ่ายก็ได้นะเพราะมีบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายเติมในเว็บก็ได้เติมในไลน์ก็ดี เติมถูกเติมง่ายเติมไวบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมแล้วต้อง Richman Shop
อันนี้นะคะก็เป็นแมตช์นะคะทัวร์นาเมนต์รอบแรกของที่ญี่ปุ่นนะคะจำไม่ได้ว่าวันไหนน่าจะแข่งกันมาแบบเกือบเดือนแล้วแหละนะทุกคนคลิปนี้นะคะก็เดี๋ยวเอามาให้ดูช็อตสั้นๆนะคะในช็อตที่เขาแข่งนะคะตอนรอบ final นั่นเองอันนี้คือรอบ final นะทุกคนคือเขาจัดทีมแทงล้วนมาแข่งรอบ final จริงๆนะคะไม่ได้ปั่นนะนี่นะก็คือทีมที่เขาใช้นะคะมีแม่มดนะมีอาสตาซึ่งสองตัวนี้เจจะเอาไปเอ่อปรับประยุกต์ลองดูนะเอาไปสองตัวนี้นะคะส่วนเวตโต้กับตัวไอ้นี่นะคะน่าจะเป็นบอสชั้นเก้าสิบห้าป่ะเออตลกดีอ่ะเขาเอามาลงนะคะซึ่งสองตัวนี้จะน่าจะประยุกต์ออกนะคะน่าจะใส่เป็นเมเลเนาะกับตัวลาเดสอ่ะเดี๋ยวลองดูแมตช์นี้นะคือพิธีกรขำแล้วขำอีกอ่ะทุกคนดูฝั่งตรงข้ามก็กางเกาะมาแบบนี้นะกางเกาะมาแล้วก็อาโนเอลใช้ skill เพื่อลดลด mana นะข้ามข้ามไปก่อนพิธีกรเขาพากเยอะนิดนึง <laughs> ของของเกาหลีจะแบบว่าเน้นเล่นเร็วนะคะของที่ของญี่ปุ่นจะแบบว่าเออเน้นพากสนุกนะคะตลกอ่ะแล้วก็เออตีมานะ แม่มดเกือบตาย <laughs> คือพิธีกรเขาแบบมีอารมณ์ร่วมจัดเลยอะดูดิทุกคน คือฮามากอะไอช็อตเนี้ย เวโต เวโตเขาจะเลือกทำยังไง แล้วฝั่งตรงข้ามคือเลือดเต็มมาก <laughs> เลือดเต็มฝุดๆ แล้วแม่มดใช้ skill ไปยังยังไม่ได้ใช้นะ โอ้โหเราเปิดโคตรช้าเลยทีมนี้ เออ ไป เวโตตีห้าหมื่นก็เอาเรื่องอยู่นะ มันเป็นแท้งนะคะเวโต เป็นแท้งอันนี้เป็นเวโตสีอะไร สีฟ้า เอ้ย สีแดงเนาะ เออแม่มดตายเรียบร้อยจังหวะนี้ <laughs> และแอสตาจะตายอยู่แล้วทุกคนยังไม่ได้ปั่นเลยเว้ย นี่นะ แล้วก็ไอ้ไอ้นี่ชื่ออะไรจำชื่อมันไม่ได้นะ ไอ้บอสชั้นเก้าห้านะ เออ ต่อยไปนะ เออทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> ฝั่งตรงข้ามก็กลางก่อนนะอ่ะรีรีไปให้ดู เออ เรียบร้อยนะฝั่งนี้ คือจะไม่แน่ใจว่าที่ที่มันไม่ตายเนี่ย ไอไอตัวเวโต้ไม่ตายเนี่ยเพราะได้อมตะจากตัวเองหรือว่าได้อมตะจากแม่มดนะ อ่ะ ลองดู คือแบบเป็นทีมที่ <laughs> หรือว่าไม่แน่ใจว่ามันมันได้ได้อมตะทุกตัวหรือเปล่าแทงไม่น่าใช่นะไอ้นี่ตายไปละไอ้บอสชั้นเก้าห้าตายไปแล้ว ขำมากแบบ <laughs> ยืนอย่างเดียวแล้วทำ damage ไม่ได้แอตตาไม่ได้ปั่นด้วยทุกคน คือแบบแอตตาแม่งแบบยืนเฉยๆอ่ะ เออเวโต้ตีไปชึบสามหมื่นเจ็ดนะ เอาเขาไม่ลงอัสตาใช้ skill ไม่ได้ <laughs> อัสตาคือแบบเอามาโคตรเสียของนะเออเลื่อนหมดหลอดแล้วก็ยังใช้ skill ไม่ได้นะ เออ ตีได้แค่ธรรมดานะ ก็เอาในส่วนของวานิซ่าลงได้นะตรงนี้ ตีไปเมื่อกี้เท่าไหร่แสนเจ็ดป่ะ เอาลงได้ตัวหนึ่ง พิ <laughs> ธีกรก็เชียร์นะ เชียร์แบบว่าลุ้นว่าให้ฝั่งเนี้ยได้ แต่แบบเออไม่ได้นะ เพราะว่านั่นแหละนะทีมแท้งล้วนมันจะไปสู้อะไรไหวนะ แต่ว่า เรานะฮะจะเอาทีมแท้งล้วนในแบบของเราไปสู้ arena ให้ดูนะคะ ว่าจะทำยังไงให้มันสู้ไหวนั่นเองอะและนี่นะคะก็คือทีมที่เราจะเอาไปสู้ด้วยนั่นเอง พลังค่อนข้างสูงนะ เพราะว่าเราใส่แต่ตัวแท้งทั้งนั้นเลยนะทุกคน คือแล้วก็ไอเนี้ยคือใส่เลือดล้วนนะคะไอนี่คือใส่ full เวทนะ ไอ้นี่ใส่แท้งนะคะ ไอ้นี่ใส่กึ่ง tank กึ่ง damage นะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเราจะสู้ทีมนี้ได้หรือเปล่า ซึ่งพลังประมาณ สองแสนสี่พัน เนาะ แล้วก็มีแท้งอย่างชาลอตด้วยนะคะนี้ไม่แน่ใจว่าเอาลงได้ไหม เพราะว่าแท้งชาลอตคู่กับอัสตากับแม่มดนี่ค่อนข้างน่ารำคาญนะ เป็นอะไรที่แบบน่ารำคาญมากตีนี้ เดี๋ยวลองดูว่าไหวไหมกับทีมแท้งล้วนของเรานะ มาทุกคน ดูซิว่าใครได้เปิดก่อน เอ้ย ฝั่งฝั่งตรงข้ามอ่ะฝั่งตรงข้ามกลางก่อก่อนเลย เอาแล้วฝั่งเราก็ skill สามกลางไปก่อนนะ รู้สึกว่าทีมเรานี่ออกช้ามากเลยนะ กลางกลางเสร็จปุ๊บกว่าจะได้ออกอีกที โอ้โหไกลอยู่นะเนี่ย ฝั่งเขาแบบจ้วงมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกลางมาก่อน <laughs> คือทีมเราแม่งโคตรแข็งอะทุกคนตอนเนี้ย คือมีทั้งแบบเกาะจากตัวเอ่อชาลอตด้วยเนาะ แล้วก็มีทั้งเกาะจากตัว เอ่ออะไรนะลาเดส เออ สุดยอดฮะอัสตาปั่นมายังไง อุ้ยเข้าอยู่นิดนึงนะ เข้าอยู่นิดนึงนะ เอ่อแล้วอัสตาเราก็จริงๆตีธรรมดาไปก็ได้นะทุกคน เอ่อตีแม่มดไปแล้วกัน อือ โอเค แล้วก็ melee melee เราน่าจะ จ้วงไว้ในส่วนของนี่แล้วกัน ตูมเรียบร้อยฮะอัดเต็มหน้า แล้วก็ skill สองตูมอีกรอบหนึ่งบึ้มอืมอุ้ย เอาจักรพรรดิไม่ลงว่ะแต่เกือบตาย มาฝั่งตรงข้าม buff มาเรียบร้อย ฝั่งเราน่าจะโยน อืมโยนให้นี่แล้วกันอาเจ ตอนนี้คือเรามีแท้งปลอมอยู่ประมาณสองตัวนะ <laughs> ที่เหลือก็เป็นแท้งอยู่ เป็นตัว buff เกาะ buff อะไรนะแต่อัสตาเราเลือดไม่ลงเลยจริงๆ อัสตาเลือดแบบไม่ค่อยลงเลยนะจะได้ปั่นไหมหนอ แล้วก็อัสตาฝั่งตรงข้าม ปาดมา อืมอัสตาเราน่าจะ อืมปั่นไปก็ได้อะ ปั่นไหมเออ ไม่แรงแต่ใช้ได้อยู่ แล้วก็ลาก่อน ใครดี เอาแม่มดแล้วกันอุ๊ยไม่ลงว่ะอือหือแต่ <laughs> จักรพรรดิยืนอยู่ก็วูบยืนยืนอยู่ก็วูบแล้วเลือดเราฝั่งเราสังเกตเห็นว่า เลือดแม่งเต็มแบบเต็มหลอดอุ๊ยเจบังไอ้นี่ป่ะเจบังในส่วนของ skill ย้ายตัวแป๊บหายตัวขมุยนะเปลี่ยนด้าน มีก่อนอืม นี่นะสังเกตว่าเลือดเราแบบเต็มเต็ม เต็มหลอดมากๆ <laughs> เลือดไม่ลง <laughs> อาซาฝั่งตรงข้ามก็เลือดเต็มเหมือนกันยังไงปั่นมาเอออ่ะ แทงเจอแทงหน่อยเป็นไงปาดไปชึบคอหัวปง อ่ะแล้วก็ อืม เออ ตอนนี้เรามี buff อะไรบ้าง อืม กลัวว่ากลัวว่ามันจะเอาอัตตาไม่ลงไงแล้วเดี๋ยวมันติด anti-magic แต่ว่าได้แหละไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวมากเราทีมแท้งอยู่แล้วเออ อ่ะเราก็ตีไปธรรมดาไปชึบ ทีมแท้งร้วน อือ ติดเผาไหม้นะ ตีฝั่งเรามาก็ลงอยู่ ตีธรรมดาไปปง เออ ตีธรรมดาไปอือมันกำลังจะติด anti-magic ในเร็วๆนี้ เก็บมันเอ้ยเก็บไม่ได้ กลางกลางเกาะก่อนยังไงดีอันนี้มีกลางเกาะไหม อันนี้มียั่วยุแล้วก็กลาง เอออันนี้กัน ไป เออ อ่ะมันจะได้ล็อกไอ้นี่อุ้ยเอ้าทำไมมันไม่ล็อกอ๋อไม่ไม่ติดยั่วยุหรอเอ้ยก็ติดนี่วะทำไมมันไปตี melee วะ เฮ้ยเราจะพลาดเพราะว่าแอสตาติด anti-magic ไม่ได้นะหลับซะเถอะแอสตาบง เรียบร้อยเคาะกะโหลกไปหนึ่งทีฮะ หลับเป็นที่เรียบร้อย หลับไปตื่นฟื้นไม่มีเลยแอตตา นี่นะโอ้โหไอแท้งปลอมทั้งหลาย ทีมมหาแท้งปลอมทั้งหลายนะ โอ้โหอัสตาตีไปหกแสนเลยเหรออัสตาฝั่งตรงข้ามเดือดอยู่นะเออถัดมานะทุกคนเดี๋ยวเราขอเจอทีม สองแสนหก บ้างนะ เพราะพลังเราค่อนข้างสูงเนาะตั้ง สองแสนแปด ก็เมื่อกี้มันอาจจะไม่ชัดเจนนะคะพลังเราแบบห่างกันเยอะรอบนี้คือพลังห่างกันน้อยลงนิดนึงนะ แล้วก็มัน re rank ใหม่ด้วยนะเจ๊ก็เลย rank ตกนิดนึงด้วย ก็อาจจะเจอคนที่ไม่ได้เดือดมากเนาะไม่เดือดเท่าเมื่อก่อน แต่จริงๆฝั่งตรงข้ามก็เดือดอยู่นะ <laughs> เดือดอยู่นะแอตตาเจ็ดหมื่นสามชาลอตหกหมื่นจักรพรรดิหกหมื่นสามใช้ได้อยู่นะฝั่งตรงข้ามเปิดก่อนจังหวะนี้ทุกคน แล้วก็อุ้ยคล้ายกับทีมที่แล้วมากเลยลำดับอัตราการเปิดนี่คือแบบไล่เลี่ยกับทีมที่เราตีเมื่อกี้มากเราตีทีมเดิมปะเนี่ยไม่ใช่ <laughs> เอ่อเอ๊ะ เดี๋ยวกลางไว้ก่อน จูเลียสจะยิงเข้าไหมจังหวะนี้ มา จูเลียสยิงใคร จิ้ว ไม่เข้าฮะ เบามากประมาณพันกว่าๆอาสตาอาสตา อืม ปั่นไว้กันเอ๊ะ เอานี่แล้วกัน อืม แล้วก็ฝั่งตรงข้ามมา ปั่นมา ไม่ค่อยเข้า ไม่เข้าเลยดีกว่า เอ้ย เราล็อกไอ้นี่ไม่ได้ อืม ล็อกจักรพรรดิไม่ได้ ใช้ skill สองไว้ก็ได้ ตูม เอาไม่เข้า ตีไม่เข้าเลยทุกคน โอ้โห ยังไง ยังไง เดือดอยู่ อือ จริงๆเราน่าจับชาลอตมาวาง มาวางข้างๆไอ้นี่นะ จะได้ใช้ skill ประสานได้ ชึบ เออ มาดิ ก็มาดิ ฝั่งเรากับฝั่งตรงข้ามคือเลือดเต็มพอกันนะทุกคน ไม่มีฝั่งไหนเลือดลดเลย มาดูว่าใครจะเอาฝั่งตรงข้ามลงได้ก่อนตัวแรก อืม ผ่านมาแล้ว ติดยั่วยุซะด้วย อืม อืม มา เอาจักรพรรดิก่อนเลยแล้วกัน ไม่เข้าหรือเปล่า เอ้ย เข้าอย่างแรงอะแสนสี่ แล้วก็โอ้ใช้ skill นี้ไม่ได้ เพราะว่าเราใช้ไปแล้ว ไม่เป็นไร เราก็เก็บจักรพรรดิให้จบๆไปดิ ไม่ตายว่ะ เด้ง เด้งโลมาแล้ว แล้วก็กางมาอีกชั้นหนึ่ง โอเค อืม มีชาลอตแล้วรู้สึก เล่นยากนิดหน่อย แต่น่าจะได้อยู่แหละ เออ โอ้ตีไม่เข้าอ่ะ คือฝั่งตรงข้ามทำ damage เราไม่เข้าเลยทุกคน เหมือนทีมแบบทีมครั้งที่แล้วที่จะรีวิวเลยที่ไอ้ทีมมันม่วงอ่ะ ทีมมันม่วงก็ตีไม่เข้าแบบนี้แหละ เออ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเขาติดไฟไหม้อยู่นะทุกคน ฝั่งเราก็มีติดบ้าง อืม ชึบอ๋อ อืม buff ให้จูเลียต เออ เอามันก่อนเลยแล้วกัน อือ ไม่ค่อยเข้าหมื่นเจ็ด อืม ถ้าฝั่งเราเลือดยังปิ้มปิ่มกันอยู่เลยอะเอ้ยแต่อัสตาเริ่มเริ่มลงละเริ่มลง รอบหน้าเดี๋ยวลองเอาอัสตาคู่กับแม่มดดู น่าจะได้ใช้ ulti ได้เร็วกว่านี้ อืม แต่ต้องเล่นทีมแดงล้วนแฮะ แดงล้วนตัวแทงไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีเนาะ ทีมผสมก็ได้วะ มา เราเหมือนเจ้าชาลอตเขาลงแล้ว เอ้า ปัดโทติด anti magic ซะแล้ว โอ้โห เจ็ดแสน เสียรู้ เสียรู้แล้ว เสียรู้ให้แอตตา โอ้พระเจ้า ตลอด ทุกตาไอแอสตา และทีมสุดท้ายนะคะ เรามาใช้ทีมของคุณเมกกี้กันบ้างเนี่ย ทีมแท้งปลอมเนาะอัสตาเมเลลาเดฟฟูเวตและวิลเลียมใหม่นะฮะ ก็นี่เลยฮะ พลังเด้งไป สองแสนแปด พลังโคตรเยอะนะคะ เพราะว่าของเป็นของแท้งของเลือดเนาะ ก็เดือดเดือดกันไปนะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ฝั่งตรงข้ามก็นะฮะ โอ้ มีตัวหักไอ้นี่ด้วย เอช พี ฝั่งตรงข้ามเปิดก่อนอีกนะฮะกลางโล่ด้วย เออ แล้วฝั่งตรงข้ามได้เร็วกว่าจะจัด อืม มา โอ้โห และเร็วกว่าโคตรเยอะ หัก เอช พี เราอีก อืม กลางเกาะไม่ได้นะ เดี๋ยวใช้ skill สองไปก็ได้ อืม โอ้ย เออ เราต้องจัดการตัวปัญหา โอ้โห โดน โดนไอ้นี่อีก ล็อกได้แค่ melee เดี๋ยวเราใช้ skill สองไปเลยดีไหมหนา ถ้าเอา melee เอาไม่น่าลงว่ะทุกคน ถ้าใช้ skill สองไปเลยก็มีโอกาสฟลุกทำตัวอื่นตายได้ อืม ใช้ skill สองไปก่อนละกัน กลาง mana zone ด้วย บึ้ม ไม่เข้าว่ะ แล้วมันถึกเกิน และ อืม ฝั่งเราใช้ skill สามก็ไม่ได้ อืม เอ๊ะ แสดงว่า melee เขามันเป็น melee melee damage หรอ ทำไมตัวเขาไม่มี damage สักตัวเลย เออ ยากจังเลยนะ ไม่เป็นไร อ่ะ อืม อือหือ แล้วมัน แล้วมันโต้กลับเราทุก turn เลยนะ อืม โอ้โห จริงด้วย มันเป็น melee damage โอ้โห พระเจ้าช่วย แรงมากๆ ตอนนี้หวังพึ่ง damage แอสตาแล้วทุกคน อืม ตีกลับมา เอาไม่สะท้อนแล้ว เออ ยากจังวะ อืม ทีมฝั่งตรงข้ามนี่น่ากอบมากเลยนะเนี่ย โคตรฉลาด โหแล้วเราโดนหัก เอช พี ด้วย เอาไม่ลงเลยทุกคน แบบไม่ลงเลย เลือดไม่ไม่ไม่เลือดไม่กระดิก เฮือตาย เอื้อ โอ้อัตตาเรา โอ้ ไม่ไหวว่ะ อัตตาเราน่าจะได้หวังพึ่งตอนที่ตอนที่ เอช พี มันตกอะแต่ไม่รู้จะตายก่อนหรือเปล่านะ กลางกลางโลกกลางเกาะรัวๆมันมันพยายามซับไอ้นี่ตลอดเลยอะอ๋อหรือว่ามันจะเอามายืนแบบยืนเลี้ยงไอ้นี่หรือเปล่า ยืนเลี้ยงการลด เอช พี เนาะแล้วมันก็ได้ buff ดำ damage เพิ่มขึ้นด้วย เออ ตุย อือหือ แล้วมันไม่เล็งแอสตาเราเลยวิ ยังไงเอ่ย อืมยังยังไม่ติด anti-magic ขออีกเอ้ยติดแล้วโอ้โหแต่ใช้ skill ไม่ตาย พระเจ้าช่วยนี่ เออเออ เอาลงตัวหนึ่งแล้ว อืม อืม อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตายไอต้าอย่าเพิ่งตายไอต้า เอ้า ตาย โอ้โหมันนิดเดียวเลยเมื่อกี้มันอีกนิดเดียวมันจะได้ปั่นอยู่แล้วโอ้ทุกคนจบไปอย่างน่าเสียดายนะฝั่งตรงข้ามอุตส่าห์เอา melee เขาลงแล้ว melee ฝั่งตรงข้ามสี่แสนห้านะฝั่งเราไปสามแสนเก้ายังไม่ได้ปั่นเลยสักรอบมีแต่ปั่นตอนไม่ติด anti-magic โคตร โคตรเจ็บใจอีกนิดเดียวจะได้อยู่แล้วทุกคนเออก็ไม่เป็นไรนะสำหรับทีมแทงล้วนนะก็ ก็แอบแพ้เยอะเหมือนกันนะเออชนะไม่ค่อยไม่ค่อยกี่รอบแต่ชนะแล้วสะใจมาก <laughs> อ่ะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้นะใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะแล้วเจอกันใหม่มื่นมือเจออาย